โอเค สวัสดีครับ อยู่กับ anime HIME ช่วง Data Character กันดั้มกันนะครับผม ในครั้งนี้เราจะมาอยู่กับกันดั้มในจักรวาล UC 1 ตัว นั่นก็คือ Gundam G40 นั่นเองครับ ตัวนี้เนี่ยกะจะทำคลิปนานแล้วแหละก่อนที่จะหายไปเป็นปีๆเลย กะจะทำตั้งแต่ตอนนู้นแล้ว แต่สุดท้ายก็ไม่ได้ทำ เราก็มาเริ่มกันเลยดีกว่าเนาะ Gundam G40 นั้นจะเป็นกันดั้มที่อยู่ในโปรเจกต์ฉลองครบรอบ 40 ปีกันดั้มนะครับ ฉลองครบรอบ 40 ปีกันดั้มก็มีหลายอย่างมากมาย แล้วหนึ่งในนั้นก็คือ Gundam G40 นั่นเอง G40 ก็คือ RX 78-2 ของอามูโรเลในช่วงสงคราม 1 ปีนั่นเองครับ เพียงแค่ว่าตัวนี้เนี่ยมันเป็นตัวที่อยู่ในอีกจักรวาลหนึ่งของ UC จักรวาลนี้ทุกอย่างจะดำเนินไปเหมือนกับ UC จักรวาลหลัก เพียงแค่ว่าจุดเริ่มต้นกับตัว Mobile Suit นั้นมันไม่เหมือนกันก็แค่นั้นเอง โดยจุดเริ่มต้นนั้นมันจะไม่ได้เริ่มมาจากโคโลนีไซส์เซเว่นโนอาที่อยู่ในจักรวาลหลัก แต่จะเริ่มมาจากโคโลนีที่อยู่ในเขตวงโคจรของโลกต่างหาก ซึ่งโคโลนีนั้นก็คือสแตนฟอร์ดทอรัสเป็นโคโลนีแบบวงกลม ซึ่งจะเหมือนกับโคโลนีลาพัทที่อยู่ในภาค unicorn นั่นเองครับ โคโลนีนี้จะโคจรรอบโลกไม่เหมือนกับไซส์เซเว่นที่มันอยู่ที่ลากันทรี ต่อมาจะเป็นจุดกำเนิดของกันดั้มที่ไม่เหมือนเดิม นั่นก็คือผู้ที่สร้างกันดั้มขึ้นมานั้นจะไม่ใช่ทิมเลที่เป็นพ่อของอามูโรแต่ว่าเป็นคามาเลียเลที่เป็นแม่ของอามูโรต่างหาก นี่เลยกลายเป็นสาเหตุว่าทำไมรูปร่างของกันดั้มนั้นไม่เหมือนกัน เหตุผลที่สร้างก็แตกต่างกันด้วย โดยตัวของทีมเรเนี่ยสร้างกันดั้มขึ้นมาเพื่อให้กองทัพสหพันธ์นั้นใช้งาน ในขณะที่คาเมเลียสร้างกันดั้มขึ้นมาเพื่อให้ลูกชายใช้ ถึงแม้ว่ารูปร่างของกันดั้ม G40 จะแตกต่างจากตัวต้นฉบับ แต่ถ้าว่าขีดความสามารถทุกอย่างนั้นยังคงเหมือนกันเป๊ะๆนะครับ สาเหตุมันมาจากความเป็นจริงนี่แหละที่ทำให้รูปร่างไม่เหมือนกัน แต่ทำไมสเปคยังเท่ากัน นั่นก็เพราะว่าในความเป็นจริงของเราโปรเจกต์กันดั้มฉลองครบรอบ 40 ปี กันดั้มเครื่องนี้ถูกออกแบบมา โดยมีธีมที่ว่า From Anime to Real หรือว่าจาก anime สู่ความเป็นจริง โดยมีนักออกแบบคือเคนโอคุยามะเขาเป็นนักออกแบบด้านอุตสาหกรรมครับ มีการออกแบบตั้งแต่รถยนต์ รถไฟ อุตสาหกรรมเครื่องจักรต่างๆ เขาเป็นคนที่ออกแบบทั้งสิ้น บันไดก็มีการเชิญมาเลยให้ออกแบบกันดั้มใน anime เนี่ยเข้าสู่โลกแห่งความเป็นจริง มันต้องมีความ real ออกแบบให้มันเนี่ยอยู่ในเชิงออกแบบอุตสาหกรรม G40 เลยมีชื่อวงเล็บพ่วงท้ายว่า Industrial Design Version หรือว่าเวอร์ชั่นที่ออกแบบแบบอุตสาหกรรมเต็มตัว นั่นเลยกลายเป็นสาเหตุว่าทำไม G40 นั้นดีไซน์ของมันนั้นถึงไม่เหมือนเดิม แต่ว่าสเปคทุกอย่างนั้นเหมือนเดิม เพราะแค่การออกแบบดีไซน์ให้มันนั้นมีความสมจริงก็แค่นั้นเราก็มาดูการดีไซน์ของ G40 เริ่มจากส่วนหัวกันเลยก็แล้วกันนะครับ ส่วนหัวของ Mobile Suit ก็จะมีการติดตั้ง Vulcan เอาไว้ โอเค อันนี้เหมือนเดิม Main Camera ตาของ Mobile Suit 2ข้าง พร้อมกับยังมี Main Camera ที่หน้าผากของตัวเครื่อง จุดนี้ยังคงเหมือนกับดีไซน์ดั้งเดิม แต่ว่าจะมีการปรับเปลี่ยนไปนิดหน่อยก็คือ ตาที่อยู่ตรงหน้าผากของ Mobile Suit นั้นสามารถที่จะเลื่อนได้ครับมันสามารถเปลี่ยนตำแหน่งดวงตาที่ 3 หรือว่ากล้องที่ 3 ของ Mobile Suit ผ่านทางแท็บที่อยู่กลางหน้าผากของตัวเครื่องเลย มันสามารถเลื่อนเคลื่อนย้ายให้กลายเป็นตาหลังสำหรับเป็นกล้องหลัง เลื่อนไปทางด้านบนก็จะกลายเป็นกล้องสำหรับส่องด้านบน ซึ่งมันเป็นจุดบอดของ Mobile Suit ต่อไปคือส่วนลำตัวของตัวเครื่อง ซึ่งจะมีการออกแบบให้มีการขยับเขยื้อนที่เหมือนกับมนุษย์มากยิ่งขึ้นครับ โดยเฉพาะส่วนตรงเอวเนี่ย มันจะต้องมีการยืดหยุ่น ไม่ว่าจะเป็นการบิดตัวไปมา เราสามารถที่จะบิดตัวได้เหมือนกับมนุษย์เลยในตัวของ G40 นี้ ต่อไปก็จะเป็นส่วนแขนของเครื่อง แขนจะมีการออกแบบมาให้เหมือนกับการขยับเขยื้อนของมนุษย์มากที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้ ซึ่งแน่นอนเริ่มตั้งแต่ส่วนที่เป็นหัวไหล่ ศอก ข้อมือทุกอย่างนั้นสามารถเคลื่อนไหวได้เหมือนกับมนุษย์จริงๆ แล้วสาเหตุนี้เองเลยทำให้ส่วนของหัวไหล่เครื่องมีขนาดที่เล็กลงให้เหมือนกับไหล่ของคนจริงๆ ให้สามารถที่จะเคลื่อนไหวได้ตั้งแต่การเคลื่อนไหวแบบขึ้นลงการหมุนแขนจากหน้าไปหลังหรือหลังไปหน้าตอนที่มนุษย์เราหมุนแขนขึ้นมาเนี่ยมันจะมีการยกไหล่ขึ้นใช่ไหมครับตัวนี้ก็สามารถทำได้เหมือนจริงเป๊ะๆต่อมาจะเป็นส่วนขาของตัวเครื่องครับขาก็มีการออกแบบมาให้คล้ายคลึงกับมนุษย์เช่นเดียวกันตั้งแต่ส่วนข้อต่อต่างๆจนกระทั่งไปถึงเท้าเลยเท้าเนี่ยถือว่าเป็นจุดเด่นมากเพียงแค่ว่าตัวหุ่นเนี่ยมันไม่มีนิ้วเท้าก็แค่นั้นเองโดยส่วนเท้านั้นจะมีการแบ่งออกเป็น3ส่วนชัดเจนคือส่วนนิ้วเท้าส่วนกลางเท้าและส่วนส้นเท้าครับสามารถที่จะขยับเขยื้อนได้เหมือนกับมนุษย์จริงๆถือว่าสุดยอดมากต่อไปจะเป็นกระโปรงของ Mobile Suit ครับจุดนี้เนี่ยจะไม่ได้รับการออกแบบมาให้เหมือนกับมนุษย์นะครับแต่จะออกแบบมาด้านการเคลื่อนไหวให้มันเหมือนกับใน anime มากยิ่งขึ้นจุดนี้เนี่ยเรียกได้ว่าเป็นจุดสำคัญเลยเพราะว่า anime เนี่ยกระโปรงของ Mobile Suit นั้นมันไม่สามารถที่จะขยับได้นะครับแล้วหุ่นเนี่ยมันสามารถที่จะนั่งคุกเข่าหรืออะไรพวกนี้ได้ยังไงวะทั้งที่มันไม่สามารถที่จะขยับเขยื้อนได้มันจะแตกต่างจากเกมและจากโม RX78 ตัวอื่นนะครับที่ส่วนกระโปรงนั้นมันสามารถที่จะปัดขึ้นปัดลงได้ทำให้การขยับขานั้นมันง่ายแต่ว่านั่นมันไม่ใช่สิ่งที่ต้นฉบับเป็นสิ่งที่ต้นฉบับเป็นคือกระโปรงมันไม่สามารถที่จะขยับไปไหนได้เลยการออกแบบ G40 จึงต้องการทำให้มันเหมือนกับต้นฉบับครับที่กระโปรงนั้นไม่สามารถขยับเขยื้อนได้แต่ว่าขาเนี่ยจะต้องเคลื่อนไหวได้เหมือนกับมนุษย์อยู่เป็นโจทย์ที่ดีมากเลยจึงได้มีการออกแบบให้ตูดของเครื่องนั้นสามารถเคลื่อนย้ายขึ้นลงได้ครับมนุษย์เราจริงๆทำไม่ได้ซึ่งจุดนี้จะเป็นจุดที่ G40 นั้นทำให้สามารถเคลื่อนไหวได้ซึ่งมันจะตรงกับตัวของ anime มากที่สุดต่อไปจะเป็นการออกแบบ backpack ของ Mobile Suit นะครับหลักๆแล้วเนี่ยจะมีการดัดแปลงเพียงแค่ส่วนที่เป็นตัวเก็บ beam saber ครับตัวเก็บ beam saber สามารถที่จะพับเก็บขึ้นเก็บลงได้นะครับซึ่งอ้างอิงจากหลักความเป็นจริงที่ว่าถ้าเกิดว่า beam saber ของกันดั้มดั้งเดิมเนี่ยมันตั้งตะงาดไว้แบบนั้นถ้าเกิดว่าถูกโจมตีจุดนั้นขึ้นมา beam saber ก็หายโชว์หลาเด่นเป็นเป้าให้โจมตีชัดเจนซึ่งมันไม่เหมาะสมเลยต้องทำให้มันสามารถที่จะพับเก็บเอาไว้ได้พอใช้งาน beam saber ค่อยหมุนขึ้นมาแล้วหยิบใช้งาน ต่อไปจะเป็นอย่างสุดท้ายแล้วนั่นก็คือ Core Fighter นั่นเองครับ Core Fighter เนี่ยจะทำการออกแบบให้มีความสมเหตุสมผลมากยิ่งขึ้นกว่าเดิม โดยต้นฉบับเนี่ยตัว Core Fighter ตอนที่มีการประกอบเข้ากับพวกกันดั้มนั้น มันจะเป็นการแบ่งส่วนกันดั้มให้เป็นท่อนบนกับท่อนล่างและประกอบกันใช่ป่ะเรียกได้ว่าเป็นต้นแบบของ Double Zeta และต้นแบบของ Impulse DD นี่เองครับแต่ถ้าว่าในจักรวาล UC 79 ช่วงนั้นเนี่ยมันไม่น่าจะทำได้เว้ยท่อนบนกับท่อนล่างไม่ได้มีใครขับและไม่มีการควบคุมระยะไกลมันไม่น่าจะสามารถนำมาประกอบร่างเข้ากับ Core Fighter ได้ซะหน่อยนึงก็จะมีการตัดจุดนั้นออกไปเลยครับ G40 จะไม่มีการแยกส่วนร่างกายท่อนบนกับท่อนล่างตัวหุ่นก็จะเป็นเพียงแค่ตัวหุ่นอย่างเดียวเท่านั้นในตอนที่ประกอบเข้ากับ Core Fighter นั้นมันจะเป็นการประกอบเข้ากับลำตัวของเครื่องโดยตรงผ่านทาง backpack ด้านหลังซึ่งก็จะเหมือนกับ Crossbone Gundam แต่ว่าในปี 79 เนี่ยมันสามารถที่จะทำได้ก็แค่หุ่นมันยืนอยู่นิ่งๆเฉยๆแล้วเอา Core Fighter บินเข้าไปประกอบร่างด้วยเนี่ยมันสามารถทำได้อยู่แล้วในด้านของตัวอาวุธก็อย่างที่บอกไปครับว่ายังคงเหมือนกับตัวต้นฉบับอยู่เหมือนเดิมเป๊ะๆมีอาวุธอะไรก็ยังคงมีเหมือนกัน Vulcan Beam Saber Beam Rifle แล้วก็โล่ฟังก์ชันต่างๆที่ตัวต้นฉบับใช้งานตัวนี้ก็ยังคงมีเหมือนกันเป๊ะๆนะครับยกตัวอย่างเช่นฟิล์มกันความร้อนตอนฝ่าชั้นบรรยากาศระบบขับเคลื่อนอัตโนมัติกับระบบควบคุมระยะไกลที่ใช้ตอนต่อสู้กับจีอองก็ยังคงใช้งานได้ตามที่บอกไปแหละนะว่าทุกอย่างยังคงเหมือนเดิมเพียงแค่ว่ามีการออกแบบดีไซน์ให้มันมีความสมจริงความเร็วมากยิ่งขึ้นในส่วนของตัวเนื้อเรื่องก็ตามที่บอกไปต้นคลิปนะครับว่าทุกอย่างนั้นการดำเนินเนื้อเรื่องทั้งหมดยังคงเหมือนเดิมกับต้นฉบับเป๊ะๆติดแค่ว่าจุดเริ่มต้นนั้นมันไม่ใช่ Colony Site 7พร้อมกับผู้สร้างกันดั้มนั้นเป็นแม่ของอาโมโลแทนในตอนที่ซีออนบุกเข้ามาถึงโคโลนีแม่ของอาโมโลต้องการที่จะให้อาโมโลขึ้นขับ Mobile Suit Gundam ที่ตัวเองสร้างขึ้นมาแต่อาโมโลนั้นมันดันกลับกลัวและหนีไปซะอย่างนั้นครับทำให้แม่เนี่ยต้องควบคุมกันดั้มจากระยะไกลแล้วส่งมาให้อาโมโลถึงที่เลยอาโมโลสุดท้ายก็ต้องขึ้นขับและทุกอย่างก็ดำเนินเนื้อเรื่องไปตามต้นฉบับเป๊ะๆเนื้อหาของ G40 ไม่ได้มีอะไรซับซ้อนครับแต่ว่าตอนที่ anime เรื่องนี้ปล่อยออกมาเนี่ยเรียกได้ว่ามีคนฮือฮากันมากเลยฮือฮาไม่ได้ฮือฮาที่มันเป็นหุ่น G40 หรืออะไรนะเขาฮือฮากันที่แม่อาโมโลครับว่าเฮ้ยแม่อาโมโลมันแตกต่างกับต้นฉบับเกินไปไหมเนี่ยอันนี้จริงนะครับเพราะว่าแม่อาโมโลแตกต่างกับต้นฉบับโคตรๆเลยยังดูสาวสวยอยู่แถมลักษณะเนี่ยเหมือนกับเป็นคนเผด็จการยังไงอย่างนั้นสิ่งที่เหมือนเดิมก็คงจะเป็นเรื่องที่รักลูกอยู่นั่นเองครับก็นะสร้างกันดั้มขึ้นมาให้ลูกเลยนี่หว่าในเวอร์ชันนี้ในต้นฉบับแม่ของอาโมโลจะโผล่มาในตอนที่13นะครับแล้วอาโมโลเนี่ยทะเลาะกับแม่ทำให้คิดว่าแม่เนี่ยไม่รักตัวเองแต่ในเวอร์ชันนี้คือกูรักมึงมากเลยลูกเอ๋ยกูสร้างกันดั้มให้มึงเลยแถมยังบังคับให้ลูกขึ้นขับกันดั้มอีกต่างหากในขณะที่ต้นฉบับเนี่ยแม่ของอาโมโลนั้นเป็นอาสาสมัครช่วยเหลือคนจากสงครามในปัจจุบันหลังจากที่อาโมโลตายไปเนี่ยแม่ของอาโมโลก็เข้า NGO ไปเป็นอาสาสมัครอยู่เหมือนเดิม มองจากจุดนี้ก็เป็นคนดีจิตใจเมตตา แต่ว่าอามุโร่เนี่ยค่อนข้างที่จะไม่ชอบแม่ตัวเองสักเท่าไหร่เพราะคิดว่าแม่ไม่รักนะครับในจุดนี้เนี่ยมันมาจากนิยายเว้ยมันมาจากนิยายต้นฉบับของป๋าโทมิโนะเอง คือใน anime เนี่ยมันยังมีการกักไว้อยู่ครับเพราะว่า anime เนี่ยต้องให้เด็กดู แต่ว่าพอเป็นนิยายเนี่ยแกใส่เต็มที่เลย เหตุผลที่อามุโร่กับแม่แล้วก็พ่อเนี่ยแยกกันอยู่ตั้งแต่แรก ในตอนที่อามุโร่ยังเด็กอยู่แม่อามุโร่นอกใจไปมีชู้นะครับแต่ว่าไม่ยอมหย่ากับพ่อของอามุโร่เพราะว่าต้องการสิทธิ์อาศัยอยู่บนโลกครับชาวสเปซนอยจะสามารถไปอาศัยอยู่บนโลกได้ก็ต่อเมื่อมีสิทธิพิเศษ ซึ่งสิทธิพิเศษนี้เนี่ยมันจะออกให้สำหรับคนที่ทำคุณประการให้กับรัฐบาลครับโดยพ่อของอามุโร่เนี่ยสร้างกันดั้มก็มีสิทธิพิเศษในจุดนี้ทำให้แม่ของอามุโร่เนี่ยได้สิทธิ์ในการอาศัยอยู่บนโลกได้ คนที่มีสิทธิพิเศษนี้อีกคนนึงก็คือโยนาหรือว่าพระเอกนาราทีฟนั่นเอง พระเอกนาราทีฟเนี่ยเป็นสเปซนอยแต่ทำไมถึงมาอาศัยอยู่บนโลกได้ นั่นก็เพราะว่าพ่อของเจ้าตัวเนี่ยเป็นคนที่สร้างคุณประการเช่นเดียวกัน เจ้าตัวเนี่ยสร้างเครื่องบินให้สามารถใช้งานในอวกาศได้ แม่ของอามูโร่ต้องการสิทธิพิเศษนี้ในการอาศัยอยู่บนโลกครับเลยไม่ยอมหย่ากับพ่อทั้งที่ตัวเองเนี่ยมีชู้ ใน anime ต้นฉบับชู้ของแม่ก็ปรากฏตัวเหมือนกันนะครับแต่ในเรื่องเนี่ยไม่ยอมพูดไม่ยอมบอกว่าเป็นชู้ก็อย่างที่บอกว่าป๋าโทมิโนะแกกักไว้เว้ย anime มันเรทให้เด็กดูไงแล้วอามูโร่ในเรื่องเนี่ยก็ถือว่าเป็นเด็กคนนึงด้วยใช่ไหมแม่มีชู้แล้วแม่เนี่ยมาอาศัยอยู่บนโลกพร้อมกับชู้อีกต่างหากอ่ะคิดดูแล้วกันโดยที่ทิ้งตัวเองเนี่ยอยู่อวกาศกับพ่อสองคนพ่อก็ไม่ได้สนใจตัวเองมากมายอะไรเลย มันก็กลายเป็นข้อสงสัยว่าแม่ของอามูโร่เนี่ยรักอามูโร่จริงหรือเปล่าไอ้รักอ่ะรักจริง แต่ถ้าเปรียบเทียบกับรักชู้ตัวเองเนี่ยน่าจะรักชู้ตัวเองมากกว่า ส่วน G40 ก็ได้เห็นว่าแม่รักลูกจริงๆ แม่เนี่ยสร้างกันดั้มให้ลูกขับ แล้วมีความเป็นไปได้สูงว่าจักรวาลนี้นั้นทีมเลอาจจะเป็นคนที่มีเมียน้อยซะเอง ในนิยายเบโทจิก้าชิลเดนเนี่ยอาโมโรเคยสงสัยในตัวเองด้วยนะครับว่าตัวเองนั้นเป็นลูกของทีมเลหรือเปล่า หรือว่าตัวเองนั้นเป็นลูกของชู้กันแน่ คือถ้ามันเป็นลูกของชู้อ่ะทีมเลคงไม่เลี้ยงไว้หรอก แล้วในสาเหตุที่สงคราม1ปีทำไมอาโมโรนั้นถึงไม่ยอมไปอยู่กับแม่ทั้งที่มาเจอแม่อีกครั้งหนึ่งเพราะว่าอาโมโรเนี่ยรักแม่ก็จริง แต่ว่าตัวเองก็ไม่ไว้ใจแม่เช่นเดียวกันว่าแม่นั้นสามารถที่จะมอบความรักความมั่นคงให้กับตัวเองได้มากน้อยขนาดไหน ก็เลยตัดสินใจที่จะไปพร้อมกับไวเบสถึงแม้ว่าหลังจากเหตุการณ์ anime ภาคแรกสงคราม1ปีเนี่ยอามุโร่กับแม่นั้นจะแยกทางกันก็จริง แต่ว่าตลอดหลายปีที่ผ่านมาจนกระทั่งก่อนอามุโร่ตายเนี่ยอามุโร่ก็ยังคงติดต่อกับแม่อยู่เรื่อยๆนะครับไม่เจอหน้ากันแต่ก็มีการพูดคุยติดต่อกันผ่านจดหมายโทรศัพท์อะไรพวกนี้อยู่ไอ้ห่าจากคลิป G40 กลายเป็นคลิปแม่อามุโร่ซะอย่างนั้นโอเค anime เฮเมะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า part หน้าสวัสดีครับผม
But still my heart won't stop. Why is that, I wonder? This silence, this distance, I just wanna be closer to you.